สวัสดีครับพบกับผมยามาดะคุงในรายการ Trainer Gamer นะ วันนี้ก็จะมาสอนว่าทำไมเราอยากโหลด เอออยากโหลดคลิปจาก YouTube แล้วทำไม IDM มันไม่ขึ้นนะ ก็ให้เราเข้า YouTube ไปก่อนเลยอ่าแล้วก็เลือกคลิปที่เราสนใจอ่าอย่างเช่นคลิปนี้เลยอ่าเห็นไหมของผมมันขึ้น แต่ทำไมของคุณไม่ขึ้น ก็ให้คุณมาตรง IDM เปิดหน้าต่าง IDM ขึ้นมา แล้วก็ไปตรงตัวเลือก แล้วจะเห็นว่าถ้าสมมติคุณใช้ Google Chrome ก็ให้ติ๊กเข้ามาตรง Google Chrome ตรงเนี้ยอ่าถ้าคุณใช้ Internet Explorer ก็ให้ติ๊กตรง Internet Explorer ถ้าไม่ติ๊กมันจะเป็นยังไงก็เอามาดูกันเลยนะไม่ติ๊กนะ ไม่ติ๊กนะเดี๋ยวอ่ะไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าติ๊ก ถ้าติ๊กลองติ๊กดู ติ๊กดู ติ๊กดู โอเค refresh ปั๊บอ๋อขึ้นแล้ว เห็นไหม มันไม่ยากอย่างที่คุณคิดนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
When you feel like you're broken and scarred, nothing feels.